ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผม KiAnime ในที่สุดแมตช์ที่ Bastard München นะครับปะทะกับ PXG มันก็ได้จบลงอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากที่พวกเขาเนี่ยฟาดฟันกันมากว่า 1 ปี และเราก็จะได้มุมอ่อนนะครับ ไปอ่านในแมตช์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะปะทะกับบาชา แล้วดูกันว่านางนี้เนี่ยจะ comeback กลับมายังไง ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้จะมาคาดเดาอะไรหรอก เพราะว่าถ้าคาดเดาไป ผมก็คงจะอวยอินิชิโอกะฮาจิเมะมั่วๆอีกแหละไหนๆแมตช์มันก็จบอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแล้วมันก็ยืดยาวมาก งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า ประเด็นหลังจบแมตช์ของ Bastard München ปะทะกับ PXG เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างกับ 10 ประเด็นหลังจบแมตช์นะครับ Bastard München ปะทะ PXG Let's go ซึ่งก่อนเริ่มคลิปนะครับช่องผมเนี่ยมีระบบ member ที่เหมาะกับอีโก้โดยเฉพาะ เพราะสมาชิกนะครับจะมาพร้อมกับไอคอนลูกตา ที่ค่อยๆโดนอีโก้กลืนกินไปทุกเดือนทุกเดือนแถมยังได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครด้วยนะ แต่อาจจะไม่ก่อนผม หรือถ้ารักผมชอบคอนเทนต์ผมนะครับก็แค่ฝากกดไลค์ก็พอ เอาล่ะ ไปดูคอนเทนต์กันต่อเลย ประเด็นแรกครับ การแบ่งประเภทของอีโก้ในแมตช์นี้นะครับอิซางิได้พยายามจะแบ่งประเภทของอีโก้ทั้งของเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็ของคู่แข่งเพื่อหาทางที่จะเอาชนะริน ซึ่งก็แบ่งได้เป็นตารางดังนี้ และความแตกต่างของทั้งสองฝั่งนะครับนั่นก็คือฝั่ง World Ego ที่เปรียบเสมือนการแบบเล่นแบบส่วนรวม ซึ่งฝั่ง World Ego นะครับนั่นก็คือคนที่สนใจผลลัพธ์อันดับรางวัลความสำเร็จ แล้วก็เกียรติยศ เป็นคนที่จัดลำดับความสำคัญนะครับโดยไม่คำนึงถึงสิ่งที่ตัวเองอยากทำขอแค่มันได้ผลลัพธ์ก็พอ ซึ่งคนที่อยู่ในอีโก้ประเภทนี้นะครับก็อย่างเช่นคาราสุฮิโอริเลโอและอิซางิกับอีกแบบนะครับนั่นก็คือ self ego หรืออีโก้แบบส่วนตัวอีโก้แบบที่ว่ามองมาที่ฉันสิฉันจะเฉิดฉาย โดยคนพวกนี้นะครับจะสนใจในความสำเร็จของตัวเอง สิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองต้องการ ซึ่งคนที่มีอีโก้ประเภทนี้นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นบาจิระ บาโร นางิ ชิโด คุนิงามิ แล้วก็ริน ซึ่งนอกจาก 2 แบบนี้แล้วนะครับมันก็ยังแบ่งย่อยได้อีก 2 ประเภท แบบในแต่ละประเภทมี2อะนะนั่นก็คือแบบมีอิสระและแบบมีข้อจำกัด ซึ่งใครอยู่ในไหนก็ตามนี้เลย ซึ่งภายหลังนะครับอิซางิก็จำแนกได้อีกว่า คนประเภท World Ego เนี่ยจะออกแนวเป็นผู้เรียนรู้ ส่วนพวก Self Ego นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกอัจฉริยะ ซึ่งเอาง่ายๆก็คืออิซางิเนี่ยคิดว่าตัวเองไม่ใช่อัจฉริยะนะฮะเป็นแค่คนที่มีความสามารถในการเรียนรู้เฉยๆ ซึ่งไอการวิเคราะห์อีโก้เหล่านี้สำคัญอะไรนะครับมันก็สำคัญในการหาทางเอาชนะของอิซางินั่นแหละแต่ถ้าถามว่าผมจะอธิบายไหมไม่ละกันฮะเพราะมันเป็นอิงล้วนเดี๋ยวรอเล่มแปลไทยนะเอาเป็นว่ามันก็ดีครับที่จะได้รู้ว่าใครเนี่ยเป็นอัจฉริยะ แล้วใครเนี่ยเป็นแค่นักเรียนรู้นะครับที่พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ ก็ต้องมารอดูกันครับว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะมีประโยชน์มากน้อยเพียงไหนในอนาคต ประเด็นที่2ครับการตื่นขึ้นของริน การตื่นขึ้นของรินนะครับทำให้เราได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเนี่ยอยากเป็นตัวร้ายที่ได้ต่อสู้และจัดการกับตัวเอกแล้วก็ตายไป ซึ่งการตื่นขึ้นใหม่ในครั้งนี้ของรินนะครับก็มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ที่เวอร์มากๆที่รอบนี้นะครับแม้มันจะเป็นการทำลายอีกฝั่งที่จุดเด่นเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือมันเป็นการทำลายที่เอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยง เอาง่ายๆก็คือรินเนี่ยต้องมีเป้าหมายหลักให้เขาบดขยี้เหมือนตอนU20นะครับที่เขาเนี่ยมีซาเอะเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุด และการที่มีศัตรูแบบนั้นเนี่ยมันทำให้เขานั้นทุ่มสุดตัวเปรียบเสมือนการเอาชีวิตไปเสี่ยงนั่นเอง โดยอิซางินะครับก็ได้เรียกรินร่างนี้ว่า สัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างเลยทีเดียว ซึ่งมันก็เกิดจากการที่เขานะครับไม่สนเรื่องผลบอลและต้องการที่จะบดขยี้ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งบอกเลยว่า flow ของรินเนี่ยตึงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีสติมากขึ้น คือแบบเขาแทบจะควบคุม flow ของตัวเองได้แล้ว โดยรินนะครับต้องการที่จะก้าวข้ามเงาของซาเอะที่มาตามหลอกหลอนเขา โดยการเอาชนะเงานั้น และพัฒนาตัวเองขึ้นไป แบบคือต่อให้รินเลี้ยงผ่านทุกคนนะครับแต่มันยังมีเงาซาเอะขวางเขาอยู่ไง เขาเลยเลือกที่จะไม่ยิง แต่อิซางินะครับก็ได้มาขวางในจุดที่เงาของซาเอะนั้นอยู่ทำให้รินนั้นเลือกที่จะยิงออกไป แล้วไอ้ตอนที่รินยิงได้นะครับมันก็ทำให้อิซางิก็ได้รู้ว่ารินเนี่ยเพิ่งรู้พรสวรรค์ของตัวเองก็ตอนยิงลูกนี้ เพราะว่ารินนะครับได้แสดงความรู้สึกเดียวเหมือนตอนที่อิซางิเนี่ยยิงใส่นิโกะซึ่งอันนี้นี่ขนลุกเลยนะ มันแปลว่ารินเนี่ยยังพัฒนาไปไกลได้มากกว่านี้อีกมาก เราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าในภาคฟุตบอลโลกเนี่ยรินเนี่ยจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหน แต่ตอนนี้นะครับให้คำนี้กับรินเลย ดีแค่ไหนก็ยังไม่ใช่พระเอก ประเด็นต่อมาครับคือความสามารถของชาว ชาวนะครับมี vision และการส่งบอลที่ยอดเยี่ยมมากๆ แถมการมีส่วนร่วมกับเกมของเขานะครับยังสูงสุดๆอีก ไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือรุก โดยเฉพาะการเปิดบอลของเขานะครับที่มันโหดมากๆ แต่แม้จะโหดขนาดนี้นะครับชาวเนี่ยก็ยังมีจุดอ่อน นั่นก็คือเขาขาดแรงจูงใจในสนามครับแบบคือเราเห็นได้เลยนะ ตอนชิโดโดนประกบตัวจนเขาส่งไม่ได้เนี่ยเขาเนี่ยก็ขอเปลี่ยนตัวออกเลย แม้สุดท้ายนะครับรินจะทำให้ชาวตาสว่างก็เถอะแต่ถ้าไปเจอกองหน้ากากๆไอ้หมอนี่ก็ง่อมเหมือนเดิมปะก็ต้องรอดูกันแหละว่าหมอนี่นะครับจะปรับปรุงตัวได้ไหม แบบปรับปรุงตัวจริงๆนะ แล้วลองคิดดูว่าถ้าชาวนะครับเติบโตและปรับทัศนคติได้เนี่ยเขาเนี่ยจะโหดแค่ไหน เราก็มารอดูกันนะฮะ ประเด็นต่อไปครับ ฟอร์มของคนอื่นๆจาก Blue Lock แมตช์นี้นะครับเป็นแมตช์ที่มีคนจาก Blue Lock เนี่ยได้ลงเยอะมาก และหลายๆคนเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้ดีทีเดียว แบบอันดับสวิงกันสนุกแน่ เรามาเริ่มที่คาราสุกันดีกว่า ที่ในแมตช์นี้นะครับโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นตลอดเกม ในการเล่นเกมรับนะครับทั้งการเข้าประกบ และการสกัดบอลในการเล่นร่วมกับชาว แถมในตอนท้ายของแมตช์นะครับเขายังเปิด meta vision ได้อีกเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่พัฒนามากๆเลยนะครับในระหว่างแมตช์นี้ฮิโอริโยนะครับโดดเด่นตลอดทั้งเกมนะครับทั้งการเลี้ยงบอลการเปิดบอลการอ่านเกมที่มาฟัดกับชาวไหนจะมีส่วนสำคัญในประตูแรกของอิซางิอีกเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มีพัฒนาการโดดเด่นมากๆ คือตัวนี้เนี่ยรอคลิปพัฒนาการได้เลยคิโยระจิน โดยส่วนตัวนะครับผมมองว่าคิโยระจินเนี่ยไม่ได้โชว์อะไรมาก จัดไป1 assist นะครับแต่ที่เหลือทั้งเกมเนี่ยก็ยังเฉยๆ จะมีบทต่อไหมเนี่ยก็ต้องมาลองลุ้นดูไรจิจินโกะนะครับโชว์ power อันล้นเหลือ แบบวิ่งแล้วยังเหงื่อซกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นนะครับแต่โดยรวมจุดเด่นของเขาเนี่ยก็ยังเด่นเหมือนเดิม จากการเข้าปะทะและความอึด คุนิงามิเรนสุเกะนะครับหลังจากทำได้1 assist แล้วจับมาเล่น CDM ประกบแบบ man mark ก็ work ซะงั้น ปิดชิโดซะอยู่หมัด อิงอาราชิคุริมุนะครับลงมาเล่นตุกติกได้แป๊บหนึ่ง แต่นั่นแหละเล่นฟุตบอลนะครับต้องมีฝีเท้าด้วยสุรุงิซันเทสึนะครับมีฉากโชว์ความเร็วอยู่บ้าง แต่โดยรวมเนี่ยไม่ได้ดีไม่ได้แย่อะไร ท่านนานาเสะนะครับท่านนานาเสะเนี่ยเล่นประสานกับรินในตอนเข้า flow ได้เรียกได้ว่าเป็นคนที่คอย support รินเป็นอย่างดี แต่โดยรวมนะครับฟอร์มของท่านนานาเสะก็ยังไม่โดดเด่นอะไร เรียกได้ว่ารอดยากมากครับท่านโทคิมิสึอาโอชิผมว่าคนนี้เนี่ยจางสุดใน PXG เลยชิโดริวเซ ซัดไป1ประตูนะครับแต่ที่เหลือนะครับก็โดนคุนิงามิปิดเงียบสนิทและไม่มีจังหวะได้ง้างเท้าเลยและตอนหลังนะครับก็หันมาเล่นร่วมกับรินเรียกได้ว่าเป็นเกมที่จางมากๆสำหรับชิโดแต่ก็ยังมีผลงานคือ1ประตูนะคุโรนะรันเซลงมาก็มีวูบวาบตามสไตล์ครับส่งบอลได้เลี้ยงบอลได้แต่แป๊บเดียวโดนเปลี่ยนตัวออกซะงั้นยูกิมิยะเคนอยู่ลงมาก็มีบทได้กระชากลากเลื้อยได้ลองยิงแต่นัดนี้ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่แต่ได้พูดประโยคเท่ๆปลุกใจด้วยนะก็ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับสมาชิก Blue Lock มีหลายคนนะครับที่ต้องลุ้นว่าจะติดทีมไหมประเด็นถัดมาครับโลกิโชว์ความสามารถอีกครั้งเห็นกี่ทีก็ไม่มีเบื่อนะครับกับพวกตัวละครที่ใช้ความเร็วแต่กับโลกิเนี่ยเวอร์ไปปะไอ้ท่ากดวาร์ปอะคือมันเหนือจินตนาการเกินไปละคือคนอื่นที่วิ่งเร็วๆนะครับเรายังเห็นว่าคนอื่นเห็นนะยกเว้นไอ้นินจานะครับที่มันแอบวิ่งแต่โลกินี่เวอร์จริงนี่ครับคือวิ่งไปตัดลูกยิงฟรีคิกที่ใครก็ตอบสนองไม่ทันอะและแบบว่ามี act เลยนะว่าไกเซอร์อิมแพกเนี่ยช้าเกินแบบวิ่งเร็วจริงคุณพี่ประเด็นถัดมาครับไกเซอร์ปลดล็อก skill ซึ่ง skill นี้นะครับนั้นก็ได้มาจากการที่เขาเนี่ยกลัวจะสูญเสียทุกสิ่งและกลัวที่จะแพ้อิซางิและด้วยความที่ไกเซอร์ไม่อยากแพ้ไม่อยากสูญเสียตัวตนหรือตำแหน่งทำให้ไกเซอร์นะครับจึงลดตัวเองกลายเป็นศูนย์กลายเป็นขยะไร้ค่าเหมือนตอนใช้ชีวิตอยู่กับพ่อของเขาโยนทิ้งเกียรติศักดิ์ศรีเพื่อสนใจแค่ฟุตบอลเพียงอย่างเดียวและด้วยการโฟกัสระดับนั้นนะครับมันก็ทำให้เขาเนี่ยยิงไกเซอร์อิมแพคแมกนัสหรือไกเซอร์อิมแพคแบบไซก้อยได้แบบสมบูรณ์แบบในการแข่งและมันก็ทำให้เขารู้ว่านะครับการที่เขาเนี่ยเล่นภายใต้ข้อจำกัดนะครับมันจะทำให้เขาเนี่ยเก่งกาจขึ้นและพร้อมที่จะเป็นที่หนึ่งของโลกในอนาคตได้เราก็มารอดูกันดีกว่าครับว่าในตอนฟุตบอลโลกเนี่ยไกเซอร์จะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนประเด็นต่อมาอีโก้ของโนเอลโนอาคือในฉากที่เฉลยอีโก้ของโนเอลโนอานะครับคือผมอ่านแล้วอึ้งคือการที่เขามาใน Neo Egoist League นะครับก็เพื่อที่จะปลุกไกเซอร์เพื่อมาให้คุกคามตำแหน่งเขาในทีมเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้พัฒนาและเก่งขึ้นไปกว่านี้อีกแบบ oh my คือมัน flashback ไปตอนที่โนอาสอนอิซางิเลยอะว่าทุกนาทีทุกวินาทีทุกเสี้ยววินาทีเนี่ยนายได้ทำสิ่งที่มันจะช่วยให้นายเนี่ยได้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกหรือเปล่า ซึ่งไอการที่โนอามาที่ Neo Egoist League เนี่ยคือการทำแบบนั้นไง เป็นการทำเพื่อมีเป้าหมายให้เขาเนี่ยกลายเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ไม่ใช่แค่เสียเวลามาคุมเด็กอะแต่เป็นการพัฒนาเด็กนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาขึ้นแบบเชี่ยสุดจะจัด ซึ่งโนอานะครับเป็นคนที่ต้องการเป็นกองหน้าที่ครบเครื่อง สมบูรณ์แบบและสัญชาตญาณดีที่สุด โดยเขาเนี่ยก็พยายามที่จะเอาชนะคนที่เก่งขึ้นและเก่งขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อน เขาก็เลยมาที่ Neo Egoist League นะครับเพื่อปั้นไกเซอร์ เพื่อให้ไกเซอร์เนี่ยมาเป็นศัตรูต่อจากโลกิคือคารวะเลยในอีโก้ของโนอาประเด็นถัดมาครับการเล่นร่วมกันของอิซางิและไกเซอร์ และในแมตช์นี้นะครับสิ่งที่เรารอคอยเนี่ยก็มาถึงสักทีกับการเล่นร่วมกันของ 2 ตัวเทพแห่ง Bastard München นะครับที่เราเนี่ยรอคอยมาเป็นร้อยตอน ซึ่งโคตรมันโคตรเท่การประสานงานกันของผู้เรียนรู้ทั้งสองคนนะครับที่จะเอาชนะรินที่เป็นอัจฉริยะแถมมันนะครับเป็นการแสดงความเอาจริงของอิซางิที่เป็นการกระทำเพื่อผลการแข่งขันนะครับโดยไม่สนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ที่แบบเนี่ยแหละคือสิ่งที่ควรทำคือคำว่ามืออาชีพอะไม่ใช่แบบไปแย่งบอลเพื่อนนะครับคือ ไม่ส่งให้กันตอนว่างเนี่ยผมเข้าใจได้นะ แต่ไอ้แย่งบอลกันเดี๋ยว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 เข้าเรื่องกันดีกว่า ว่าการประสานงานครั้งนี้นะครับมันดีมากๆ แบบมีการช่วยกันสกัดแบบ double team นะครับแบบคนนึงเข้าชนคนหนึงบล็อกไหนจะจังหวะต่อบอลกันไปยิง แบบมีท่า cross พิเศษให้กันด้วยนะ แล้วคือระหว่างเล่นร่วมกันน่ะอิซางิชงไกเซอร์ไม่หยุดเลย แบบ you are superstar อะไรก็ว่าไปใช่ไหมแต่ตัดภาพมาตอนจบเกมครับแม้ไกเซอร์นะครับจะยอมรับความพ่ายแพ้นะครับที่ตัวเองขาตาย และไม่ตอบสนองต่อบอลของเนส และสิ่งที่เขายอมรับว่าแพ้อีก นั่นก็คือเขาสนุกที่ได้เล่นบอลกับอิซางิเว้ยส่วนอิซางิน่ะเหรอคนแพ้ก็ต้องเหยียบดิขอบคุณที่ทำงานหนักนะ ตัวตลกเฮงซวย โห ปากหมาได้ใจ แต่ก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าตอนเริ่มลีกเนี่ยไกเซอร์ปากหมาก่อน ประเด็นต่อมาครับ การตื่นของเนสที่เหมือนไม่ตื่น เนสนะครับโดนไกเซอร์ที่ร่วมมือกับอิซางินะครับทิ้งและบอกให้เลิกเล่นฟุตบอลซะ แต่แล้วนะครับด้วยจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของ Blue Lock อย่างโชค หรือว่า luck นั่นแหละ บอลเนี่ยก็ลอยกลับไปเข้าทางเนส และเนสนะครับก็ได้ตัดสินใจที่จะ move on จากไกเซอร์เป็นวงกลม โดยการตื่นขึ้นครั้งนี้ของเนสนะครับจะเป็นการส่งบอลไปให้ไกเซอร์ แบบที่จะให้ไกเซอร์เนี่ยยิงไกเซอร์ impact ยากหน่อย เพื่อที่จะพิสูจน์นะครับเรื่องที่ไกเซอร์เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของโลก แต่อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าคนที่เนสส่งบอลไปให้เนี่ยกลับเป็นอิซางินั่นจึงทำให้อิซางิเนี่ยได้ซัดประตูชัยไปนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นการอีโวเพื่อชัยชนะของทีมอย่างแท้จริงเลยนะครับแม้เขากับไกเซอร์เนี่ยจะรู้สึกเหมือนแพ้ก็ตาม และประเด็นสุดท้ายของเราในคลิปนี้นะครับอิซางิราชาปีศาจแห่ง Blue Lock อิซางินะครับซัดประตูปิดฉากใน Neo Egoist League เพื่อให้ Bastard München เนี่ยชนะรวด และในที่สุดนะครับเขาก็ชนะรินในฐานะคู่แข่งได้สักที หลังจากที่แพ้มาแล้วถึง 2 ครั้ง 2 หน โดยหลังลูกยิงของอิซางินะครับเป็นประตูรินเนี่ยก็ได้ตั้งฉายาให้อิซางิว่า Demon King ที่ผมเดาว่าแปลไทยก็คงจะเป็นราชาปีศาจแห่ง Blue Lock นะฮะซึ่งที่รินตั้งฉายาให้นะครับเพราะรินนะครับคิดว่าอิซางิเนี่ยได้เกิดใหม่พร้อมทั้งควบคุมความหวังและความสิ้นหวังนะครับซึ่งการควบคุม2อย่างนั้นได้เนี่ยมันเปรียบเสมือนราชาปีศาจรินเนี่ยก็เลยตั้งฉายานั้นให้ ซึ่งสิ่งที่อิซางินะครับอีโวในแมตช์นี้แบบเห็นได้ชัดเลยก็คือ การที่เขาเนี่ยตัวขาวที่นอกจากมันจะแปลว่าอิซางิเนี่ยเป็นแสงสว่างของตัวเอกที่รินอยากจะสู้แล้ว มันยังเป็นการแสดงนะครับว่าเขาเนี่ยได้ลบอารมณ์ความรู้สึกนะครับและทุ่มเทไปที่ผลการแข่งขัน แบบต่อให้ร่วมมือกับไกเซอร์ก็ช่างทำยังไงก็ได้ ให้เขาเนี่ยชนะรินให้ได้ โดยจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของอิซางิในนัดนี้นะครับมันก็คือ fastest หรือทำยังไงก็ได้ให้เขาเนี่ยเร็วกว่าทุกคน และด้วยการอ่านเกมของอิซางินี่แหละ ที่ทำให้เขาเชื่อในเนสที่ตื่นขึ้นนะครับและทำให้เขาเนี่ยเข้าถึงลูกส่งนั้น และยิงประตูได้ก่อนใครนั่นเอง นอกจากนี้แล้วนะครับเรายังได้รู้ความสามารถที่แท้จริงของอิซางิที่มันก็คือการดึงอีโก้ของทุกคนออกมา และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ทีมแข็งแกร่ง นั่นแหละคือสุดยอดความสามารถของอิซางิและ skill สุดท้ายนะครับของอิซางิที่ไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือ skill ปากที่พัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดด โดยในแมตช์นี้นะครับอิซางิเนี่ยก็ด่าหมดไม่สนลูกใคร ไม่ว่าจะเป็นเนสไกเซอร์ โนอาโลกิหรือว่าริน เรียกได้ว่าเป็น skill ที่พัฒนาที่สุดแล้วของเจ้าตัว และนี่นะครับก็คือ 10 ประเด็นหลังแมตช์ Bastard München ปะทะกับ PXG ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนประการใด ฝากคอมเมนต์แก้ให้ผมหน่อยนะครับ คือเวลาพูดข้อมูลเยอะๆมันมึนนะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ขอบคุณ member ทุกคนที่สมัครเข้ามา อยากให้ทำคลิปไหนหรือเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Blue Lock นะครับคอมเมนต์ได้ ส่วนคลิปเรื่องอื่นๆเนี่ยเสนอมาได้เหมือนกัน ผมทำไม่ทำอีกเรื่องสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ บ๊ายบาย